อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้อะไรกัน เดี๋ยวเรารอเพื่อนเพื่อนเข้าห้องเรียนกันก่อนนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ พิมพ์เลขที่ส่งเข้ามาในช่องแชทได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะทำการเช็คชื่อไปพลางๆนะคะ ระหว่างรอเพื่อนอีกหนึ่งนาที ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็มีวิดีโอมาให้นักเรียนนะคะ ดูกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากวิดีโอจบนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมีคำถามเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูวิดีโอที่ครูนำมาให้ดูวันนี้นะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ ก็ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ น้ำโสมเซวานะคะ ตอนนี้นะคะวุ้นเส้นเขามีสกินแคร์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนสวยบ้างก็เลยลองส่งมาให้แอนใช้ดู ตัวนี้นะคะดีมากๆเลยเพราะว่ามีสารสกัดอยู่ สอง ตัวนะคะ นั่นก็คือโสมแล้วก็ต้นสนเข็มแดงนะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้เป็น anti aging ที่ดีมากๆเลยใครอยากจะรู้ว่ามันดียังไงนะคะ ไปหาข้อมูลดูได้เลยนะคะ ก็ใช้ง่ายมากๆเลยเพียงวันละสองครั้งนะคะ นี่เปิดฝาฟึบฟึบบีบออกมาแบบนี้นะคะ ทุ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  แล้วก็ตบเข้าไปที่หน้าแบบนี้นะคะ อย่าลืมคอนะคะ ตบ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 นะคะ เพราะว่าเป็นเซรั่มน้ำตบนะคะ ก็ใช้วันละสองครั้งนะคะ ก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ที่เห็นชัดเลยก็คือเรื่องของฝ้ากระแบบนี้นะคะ ก็จะค่อยๆจางลงนะคะ ซึ่งเห็นได้ชัดมากเพราะแอนก็มีนะคะ ฝ้ากระตรงนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็มีคนทักว่าเฮ้ยทำไมหน้าใส นี่เลยค่ะ เพราะว่าโสมเซวา น้ำโสมเซวานี่ไปหามาใช้กันดูนะคะ
อ่าวิดีโอก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ จากวิดีโอดังกล่าวนะคะ เมื่อนักเรียนได้รับชมไปเนี่ยนะดังนักเรียนเนี่ยคิดว่าผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ยเขากำลัง
เขากำลังโฆษณาน้ำตกไอ้ตรีวาค่ะครู
อ่า เขากำลังโฆษณาน้ำตบเซวาใช่ไหมคะ แล้วในโฆษณาดังกล่าวเนี่ยอ่านักเรียนมีจุดตรงไหนบ้างที่นักเรียนทำที่ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจในสินค้านั้นๆคะ
ตอนที่เขาบอกว่าเขาใช้แล้วหน้าสดใสขึ้นครับ
อ่าใช้แล้วน่าสดใสขึ้นทำไมถึงจักรพันธ์ถึงเห็นว่าจุดนั้นเขาแบบอ่าทำให้ จักรพันธ์เนี่ยรู้สึกอยากสนใจในสินค้านั้น
เขามีวิธีการที่แสดงให้อ่าเหมือนกับว่ารีวิวสินค้านะครับ แล้วก็อ่าให้เห็นผลจริงที่เขาแบบ
ๆอืม
ใช้แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ที่เขาได้กล่าวมาเมื่อเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ที่จักรพันธ์บอกมาเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นหลักการของการโฆษณาทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งดังนั้นนะคะ เราก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีหลักการโฆษณาอย่างไรบ้างนะคะ ถึงทำให้จักรพันธ์หรือว่าบุคคลทั่วไปนะคะ เกิดความสนใจในสินค้านั้นๆ หรือว่าอยากที่จะเลือกซื้อสินค้านั้นๆนะคะ งั้นเราก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการพูดโฆษณากันนะคะ อ่าบอกในชีวิตประจำวันนักเรียนเห็นโฆษณาจากไหนบ้างเอ่ย
จากโทรทัศน์
ทีวี
อ่าโทรทัศน์ทีวี แล้วในห้างสรรพสินค้าเคยเห็นไหมเอ่ยเขามีการโฆษณาไหมเอ่ย
มีค่ะ
ครับ
มีอ่า
ใน TikTok ก็มีค่ะครู
อ่าเดี๋ยวนี้ TikTok เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ขายของโฆษณาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะต่อเราก็มาเรียนรู้กันนะคะว่าการโฆษณานะคะหมายถึงอะไร โฆษณานะคะหมายถึงการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นการสื่อสารจูงใจนะคะผ่านสื่อโฆษณาประเภทต่างๆดังที่นักเรียนได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็เพื่อจูงใจหรือโน้มน้าวใจนะคะให้กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยมีพฤติกรรมคล้อยตามเนื้อหาสารที่โฆษณานั้นๆนะคะแต่อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นความหมายของการโฆษณาเราก็ไปเรียนรู้การพูดโฆษณากันเลยค่ะการพูดโฆษณานะคะหมายถึงการพูดที่ต้องใช้ศิลปะและจิตวิทยาที่ที่เป็นพลังของภาษาสื่อภาษานะคะให้ข้อมูลเพื่อเชิญชวนชักชวนให้ผู้ฟังเชื่อและปฏิบัติตามดังที่จักรพันธ์ได้ เชื่อในสินค้านั้นๆเมื่อสักครู่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูวัตถุประสงค์ของการโฆษณานะคะหนึ่งเพื่อแนะนำสินค้าหรือบริการใหม่ๆแก่ผู้บริโภคสองนะคะเพื่อเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าที่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภค สามนะคะเพื่อสร้างจุดเด่นให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสินค้า สี่นะคะเพื่อสร้างแรงจูงใจร้าวใจและกระตุ้นให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความสนใจในสินค้านั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเราเรียนรู้วัตถุประสงค์กันไปแล้วเราก็มาดูองค์ประกอบของการโฆษณานะคะ ต่อมานะคะเราก็มาดูองค์ประกอบของการโฆษณานะคะจะประกอบไปด้วยหนึ่งนะคะผู้ ผู้โฆษณานะคะก็คือผู้ประกอบการหรือบริษัทที่เป็นเจ้าของสินค้านะคะหรือบริการสองนะคะโฆษณาข้อความ คือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอไปยังกลุ่มเป้าหมายโดยภายในสื่อนะคะมีภาพหรือข้อความสามนะคะ สื่อโฆษณาสื่อที่ผู้ผลิตเนี่ยเลือกใช้ในการเผยแพร่โฆษณาไปยังกลุ่มเป้าหมายเช่นวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์เป็นต้นนะคะสี่ผู้บริโภคก็คือบุคคลทั่วไปที่ได้รับชมผลิตภัณฑ์ผ่านสื่อโฆษณานะคะแล้วเกิดความชื่นชอบจนนำไปสู่การตัดสินใจเลือกซื้อสินค้านั้นๆค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูว่าข้อความโฆษณาหรือโฆษณานะคะมีโครงสร้างประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะหัวเรื่องหรือพาดหัว สองนะคะข้อความขยายพาดหัว สามนะคะข้อความในการโฆษณา สี่นะคะภาพประกอบหรือว่าจะเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ต่อไปหลักการพูดโฆษณานะคะ ก็คือ หนึ่ง ศึกษาหาข้อมูลของลูกค้า สอง นะคะ บอกเหตุผลของการใช้สินค้าหรือบริการ สาม นะคะ บอกรายละเอียดสินค้าในด้านคุณภาพ ราคา ความสะดวกสบายดังวิดีโอข้างต้นนะคะ เขามีการบอกคุณภาพอะไรบ้างเอ่ยเมื่อกี้
บอกสรรพ
<coughs>
คุณของโสมค่ะครู
อ่าบอกคุณภาพของน้ำตบ
น้ำโสม ที่ใส่สรรพคุณของโสม
ใช่ว่ามี มีส่วนผสมของโสม มีสรรพคุณของโสม นั่นก็คือเป็นการบอกรายละเอียดสินค้าในด้านของคุณภาพนั่นเองนะคะ ต่อไป สี่ เขียนโน้มน้าวใจผู้บริโภคให้มีความต้องการใช้สินค้า ห้า นะคะ ควรหาจังหวะเวลาในการพูดที่เหมาะสม อ่า อันนี้เป็นการที่ถ้าหากว่านักเรียนเคยเห็น อ่า ผู้โฆษณาในห้างสรรพสินค้าที่เขามีให้นัก อ่า เวลาเราไปห้างสรรพสินค้าแล้วเราจะเห็นเขาให้เราลองชิมโอวัลตินสูตรใหม่ไหมคะ อะไรแบบนี้นักเรียนเคยเจอไหมคะ
เคยเจอค่ะเวลาไปแมคโคร
เคยเจอ
เป็นประจำเลย
ค่ะครู
อ่า
ครับ
เคยเจอใช่ไหมคะ แล้วถ้าหากว่าผู้โฆษณาบุคคลเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า บุคคลทั่วไปหรือว่าคนที่ไปจับจ่ายใช้ จับจ่ายซื้อของเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่แล้วเกิดถ้าหากว่าผู้พูดโฆษณาเนี่ยเขามา มา มาพูดแทรกระหว่างที่ว่ามีบุคคลเขากำลังพูดคุย พูดคุยโทรศัพท์อยู่ในนักเรียนคิดว่าเหมาะสมไหมคะ
ไม่เหมาะสม
ผม
ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งในการพูดโฆษณาเนี่ย ผู้พูดโฆษ-ผู้พูดโฆษณานะคะ ก็ต้องควรหาจังหวะเวลาในการพูดที่เหมาะสมด้วยนะคะ หกนะคะ มีการจูงใจ
โอเค
เช่นลดราคา มีของแถม บริการทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ อ่า อันนี้เหตุการณ์นี้ก็คือเวลาเมื่อมีลดราคาหรือว่ามีของแถมเนี่ยทำให้นักเรียนเกิดความสนใจในสินค้านั้นๆนะคะ อย่างเช่น อ่า วัตสันตอนนี้มีโปรชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองเหลือเพียงแค่หนึ่งบาทเนี่ยนักเรียนมีความ อ่า มีแรงจูงใจอยากซื้อสินค้านั้นๆไหมเอ่ย
อยากซื้อค่ะครูเพราะว่ามันถูกดีแล้วก็ได้ได้แบบได้กำไรด้วย
อ่า ใช่ มันเหมือนลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อเราเรียนรู้หลักการพูดโฆษณากันไปแล้วนะคะ เราก็มาดูการใช้ภาษาในการโฆษณากันนะคะ การใช้ภาษาในการโฆษณานะคะ จะประกอบไปด้วย สี่ ข้อด้วยกัน หนึ่ง มีการใช้ประโยคที่สั้นกระทัดรัด มีเสียงสัมผัสคล้องจอง และจดจำได้ง่าย สอง นะคะ ใช้ภาษาที่อ่านหรือฟัง เข้าใจได้ง่าย มีความชัดเจน ไม่กำกวมนะคะ สาม ใช้ถ้อยคำหรือสำนวนภาษาที่แปลกใหม่ เพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้บริโภค สี่ นะคะ ลักษณะของภาษาเนี่ย จะต้องมีสีสัน เน้นอารมณ์ ด้วยการใช้ภาษาต่างระดับในข้อความเดียวกัน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างขาวใสไร้สิว อ่า ตัวอย่างที่สอง สุกเต็มร้อย อร่อยเต็มกล่อง อ่า นักเรียนลองยกตัวอย่างคน คนละหนึ่งตัวอย่างมาให้ครูกันหน่อย เอาอะไรก็ได้ที่นักเรียนเคยแบบ อ่า เจอในชีวิตประจำวัน ทำให้นักเรียนเนี่ยจดจำได้ง่าย เป็นภาษาคล้องจอง
โอโม่ขาวสะอาดครับ
โอโม่ขาวสะอาดนะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ยคะ
ผงซักฟอก
ผงซักฟอกนั่นเองนะคะ
ยาสีฟันดารี่หอมสดชื่นนะคะฟันขาวสะอาด
อ่า ดาริอะไรนะ ยาสีฟันเดลี่ หอมสดชื่น
ใช่ค่ะ
ฟันขาวสะอาดนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมว่ามันเป็นการใช้ภาษาที่กระทัดรัดมีสัมผัสคล้องจอง และทำให้ผู้บริโภคหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถจดจำเอกลักษณ์ของสินค้านั้นๆได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูตัวอย่างของข้อความที่ใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อกันนะคะอ่าตัวอย่างแรกก็เป็นน้ำยาสระผมอ่าแชมพูเนลลี่นะคะ สมุนไพรธรรมชาติไทยนะคะ แชมพูเนลลี่สารสกัดจากธรรมชาติ อุดมไปด้วยวิตามิน บี หก และวิตามิน อี ช่วยฟื้นฟูรากผม ลดผมร่วง รังแค ดีท็อกผม เด้งสวยบอสบาย ต้องแชมพูเนลลี่นะคะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สั่งได้แล้ววันนี้ที่โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สอง ห้า หก สอง ห้า สี่ นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะแชมพูเนลลี่นะคะ ก็มีโปรโมชั่นเมื่อซื้อครบ สี่ร้อย บาทขึ้นไปนะคะ รับฟรีกระเป๋าเนลลี่เป็นกระเป๋าผ้านั่นเองค่ะอ่าอันนี้โฆษณาดังกล่าวนะคะ ก็เป็นโฆษณาน้ำยาสระผม จากโฆษณานี้นักเรียนเห็นตรงไหนบ้างเอ่ยที่เป็นจุดเด่นของ signature ของสินค้านี้
ช่วยฟื้นฟูรากผมแล้วก็ลดผมร่วงค่ะครู
อ่า ลดผมร่วงใช่ไหมคะ อันนี้เป็นการบอกอะไรคะ เป็นการบอก
บอกสรรพคุณค่ะ
สรรพคุณ
อ่าสรรพคุณของสินค้านั้นๆนะคะ แล้วก็อันไหนอีกบ้างเอ่ยที่ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจในสินค้าใน
โปรโมชั่นครับ
ชิ้นนี้ โปรโมชั่นได้อะไรเอ่ย มีการ
อยากได้กระเป๋า
อยากได้กระเป๋าก็ต้องซื้อให้ครบ สี่ร้อย บาทใช่ไหมคะ แล้วก็การโฆษณาชิ้นนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็เป็นการโฆษณาที่แบบสังเกตลูกค้าในปัจจุบันนะคะ ก็คือเป็นการอ่าเป็นการบรรยายหรือว่าเป็นการผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสมุนไพรซึ่งเป็นการตอบโจทย์ของลูกค้าในปัจจุบันที่แบบมีการเน้นสินค้าที่ทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติ เน้นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้สิ่งของการซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ นั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะ โฆษณารองเท้ารองเท้าคนนี้อ่าโฆษณานี้นะคะ มีนักเรียนคนไหนอ่าช่วยครูอ่านโฆษณานี้ได้บ้างคะ
หนูค่ะครูพัชริพรค่ะ
หนูค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะวัชรีพร จัดไปเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะครูรองเท้า ดี ไอ วาย สบายทุกครั้งที่ใส่รองเท้าผ้าใบจาก ดี ไอ วาย ดีไซน์แบบคลาสสิกตัดเย็บจาก ยู เอส เอ ทนทานและน้ำหนักเบาช่วยรองรับกระแทกได้ดีพื้นรองเท้ายึดเกาะได้ดียิ่งกว่าตุ๊กแกสิบตัวต้องรองเท้าผ้าใบ ดี ไอ วาย เท่านั้นหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านคุณโปรโมชั่นตอนนี้เมื่อซื้อครบแปดร้อยบาทขึ้นไป ลดทันที สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์รองเท้านั่นเองนะคะ ขอบคุณพัชรีพรมากๆค่ะ ซึ่งสินค้านี้นะคะก็เป็นการโฆษณาสินค้ารองเท้านะคะ นักเรียนเมื่ออ่าได้ฟังจากที่พัชรีพรอ่านแล้วเมื่อสักครู่เนี่ย นักเรียนคิดว่าในโฆษณานี้มีจุดด้อยหรือว่าแบบสิ่งที่ไม่ควรโฆษณามีจุดไหนบ้างเอ่ย
มีการกล่าวเกินจริงนิดนึงครับ
จะ ข่าว
ตรง
มีการกล่าวเกินจริงตรงไหนคะจักรพันธ์
ตรง ตรงที่ว่าพื้นเท้ายึดเกาะได้ดียิ่งกว่าตุ๊กแกสิบตัวผมคิดว่ามัน
อ่า
เกินจริงไปหน่อยครับ
ใช่นะคะ ซึ่งในโฆษณานี้นะคะ มีการกล่าวเกินจริงอย่างที่จักรพันธ์ได้บอกมานะคะ ก็คือพื้นรองเท้ายึดเกาะได้ดียิ่งกว่าตุ๊กแกสิบตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าโฆษณาหรือว่าผู้โฆษณาเนี่ยมีการกล่าวเกินจริงเนี่ยก็จะทำให้โฆษณาหรือว่าสินค้านั้นๆนะคะ เกิดความ ไม่น่าเชื่อถือนะคะ เกิดการขาดความน่าเชื่อถือต่อผู้บริโภคหรือว่าบุคคลทั่วไปที่เขาที่จะเลือกจับจ่ายหรือว่าซื้อสินค้านั้นๆนั่นเองนะคะ อ่าเสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาการ สอนการพูดโฆษณานะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาให้นักเรียนเล่นกันก็คือกิจกรรมขายได้ให้แต้มนะคะหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกสินค้าที่ครูกำหนดให้มานะคะหนึ่งชิ้น อย่างเช่นน้ำเปล่า ยาสีฟัน ครีมกันแดดเป็นต้นนะคะสองให้นักเรียนนะคะ คิดชื่อสินค้าและข้อความนะคะ เพื่อออกมานำเสนอต่อเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อออกมาพูดโฆษณาให้เพื่อนๆฟังนั่นเองค่ะสามนะคะ ให้นักเรียนนะคะ มีเวลาคิด การพูดโฆษณา สิบ นาทีนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยจะมีเวลาในการคิดพูดโฆษณา สิบ นาทีสี่นะคะ เมื่อหมดเวลานะคะ ครูก็จะขอผู้อาสาออกมาพูดโฆษณาให้เพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยเกิดข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถยกมือถามครูได้เลยนะคะ ในกติกาการเล่นมีนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนบ้างคะ สามารถถามครูได้เลยนะคะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจนะคะ โอเคค่ะ เราก็ไปดูสินค้ากันเลยนะคะ ว่าสินค้ามีอะไรบ้าง สินค้านะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำมันพืช ยาสีฟัน ครีมกันแดดนะคะ แล้วก็น้ำดื่ม และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นถุงเท้านะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถเลือกสินค้าได้เลยนะคะ จักรพันธ์เอาอะไรเอ่ย จักรพันธ์
น้ำดื่มครับ
อ่า น้ำดื่ม อ่า แล้วพัชริพรล่ะคะ พัชริพร
เอายาสีฟันค่ะครู
ยาสีฟันนะคะ อ่า แล้วครีมกันแดดมีมีใครเอาครีมกันแดดบ้าง
ความพิพัฒน์พิมพ์มาในแชทว่าความพิพัฒน์
อ่าพรพิพัฒน์อ่า บอกมาว่าเอาครีมกันแดด
เอาครีมกันแดดครับ
โอเคค่ะ ถ้างั้นนะคะ ก็ไปเริ่มกันได้เลยนะคะ โดยครูจะให้เวลานักเรียน สิบ นาทีนะคะ ในการคิดข้อความในการพูดโฆษณานะคะ นักเรียนเสร็จกันหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะคร
อ่าเสร็จูแล้วค่ะครูอ่าใครอาสาที่จะมาเป็นผู้โฆษณาคนแรกบ้างคะ
หนูค่ะ
โอเคค่ะพัชริพรนะคะพัชริพรเลือกอะไรคะ
เลือกยาสีฟันค่ะคุณครู
ยาสีฟันนะคะโอเคค่ะพร้อมหรือยังคะพัชริพร
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะมียาสีฟันมานำเสนอนั่นก็คือ Power Smile ค่ะทุกคนยาสีฟัน Power Smile นะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะคะดีท็อกสูตรเข้มข้นค่ะที่สกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะใช้นิดเดียวฟันขาวสะอาดค่ะ แค่หลอดละสามสิบเก้าบาทนะคะซื้อวันนี้รับไปเลยสามหลอดค่ะเพียงราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นหาซื้อได้ที่ร้านสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ
อ่าปรบมือให้พัชริพรหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะพัชริพรพัชริพรวันนี้ก็มาขายยาสีฟันนะคะเห็นจาก
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มาขายยาสีฟันนะคะอืมมีสินค้าด้วยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์สีส้มนะคะอ่าไปตามซื้อตามตำกันได้นะคะจากแบรนด์ของพัชริพรนะคะต่อไปค่ะของใครใครอาสาจะเป็น ผู้โฆษณาคนที่สองบ้างคะอ่าจักรพันธ์นะคะจักรพันธ์แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวครู
จักรพันธ์ครับจักรพันธ์
ขอเข้าหน้าจักรพันธ์ก่อนค่ะ โอเคครับจักรพันธ์
เอาเลยนะครับคุณครู
เอาเลยครับจักรพันธ์
วันนี้จักรพันธ์นะครับจะมานำเสนอน้ำแร่นะครับที่ถือได้ว่าเป็นที่นิยมมากในตอนนี้นะครับก็คือน้ำแร่เอวานะครับน้ำแร่ธรรมชาติยอดนิยมจากภูเขาไฟฟูจินะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยแร่ธาตุกว่าแปดชนิดนะครับผ่านมาตรฐาน เอ็น เอฟ นะครับจากอเมริกาเลยนะครับยอด
ครับ
การขายครับอันดับหนึ่งนะครับตลอดเจ็ดปีน้ำแร่ธรรมชาติที่ดีต้องน้ำแร่เอวาครับเพียงขวดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นหาซื้อได้แล้วนะครับวันนี้ศูนย์การค้าทั่วประเทศไทยนะครับหรือจะสั่งที่หรือจะสั่งผ่านนะครับ
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท เอวา ดอท คอม นะครับซึ่งโปรโมชั่นในวันนี้นะครับซื้อไปเลยนะครับ หนึ่งแพ็คนะครับในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองครับ
อ่าโอเคครับจักรพันธ์ขอบคุณจักรพันธ์มากค่ะปรบมือให้จักรพันธ์ค่ะ อ่าซึ่งงานวันนี้นะคะด้วยเวลาของเราที่จำกัดนะคะก็สามารถโฆษณาได้แค่สองคนนะคะซึ่งในที่นี้นะคะครูก็ให้นักเรียนนะคะพิมพ์เลขหนึ่งก็คือพัชริพรนะคะเลขสองก็คือจักรพันธ์นะคะเข้าลงเข้ามาในกล่องข้อความนะคะเพื่อโหวตว่าเนี่ยนักเรียนสนใจอยากจะซื้อสินค้า สินค้าชิ้นไหนนั่นเองนะคะโอเคค่ะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวคนที่ได้ อ่าคนที่ขายได้นะคะหรือว่าแบบมีผู้เลือกซื้อมากที่สุดนะคะเดี๋ยวครูจะมีคะแนนพิเศษให้นะคะ อ่า อ่าตัวอย่างก็จบกันไปเลยนะคะ เราก็ไป สรุปเนื้อหาที่เมื่อได้เรียนกันมาสักครู่นะคะอ่า การพูดโฆษณาหมายถึงอะไรเอ่ย การพูดโฆษณาหมายถึง
การให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสื่อที่เราโฆษณาค่ะแบบให้จูงใจอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์
อ่า ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะพัชริพร การพูดโฆษณานะคะ ก็คือการพูดที่ต้องใช้ศิลปะและจิตวิทยานะคะ ให้ผู้อ่าผู้บริโภคหรือว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเกิดการจูงใจแล้วก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะ โครงสร้างของข้อความโฆษณาประกอบไปด้วย สี่ข้อด้วยกันมีอะไรบ้างเอ่ย
หัวเรื่องหรือพาดหัวครับ
ค่ะ แล้วก็
ข้อความขยายหัว
อืมข้อความค่ะ
อ่าข้อความขยายพาดหัวสอสาม
ข้อความโฆษณา
ข้อความโฆษณาค่ะครู
อ่า แล้วก็สี่
ภาพประกอบ
มีภาพประกอบโฆษณา
ภาพประกอบนะคะได้ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อไปหลักการพูดโฆษณามีอะไรบ้างเอ่ย ยกตัวอย่างคนมาละยกยกตัวอย่างมาคนละหนึ่งข้อค่ะ
การตอบก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือควรหาจังหวะเวลาในการพูดที่เหมาะสมครับ
อืม ครับ ขอบคุณมากครับจักรพันธ์ต่อไปค่ะ
ก็ บอกเหตุผลของการใช้สินค้าหรือบริการนั้นๆค่ะครู
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะวัชริพร แล้วก็มีการบอกรายละเอียดสินค้าในด้านคุณภาพ แล้วก็มีการเขียนโน้มน้าวใจให้ผู้บริโภค ให้เกิดความต้องการที่จะเลือกซื้อสินค้านั้นๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็การที่จะพูดโฆษณาก็ต้องศึกษาหาข้อมูลของลูกค้านั่นก่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปในการใช้ภาษาล่ะ ในการใช้ภาษาในการโฆษณาเนี่ยจะต้อง มีการใช้ภาษาอย่างไรบ้างเอ่ย
ควรเป็นประโยคสั้นๆครับกระทัดรัดนะครับมี
อืม
เสียงสัมผัสคล้องจองแล้วก็จดจำได้ง่ายครับ
ได้ถูกต้องค่ะอ่าจักรพันธ์มีมีมีใครอยากจะเสริมเพิ่มเติมจากจักรพันธ์บ้างไหมคะ
หนูค่ะครู
ค่ะ
ก็คือใช้ภาษาที่อ่านหรือฟังอะค่ะเข้าใจง่ายมีความชัดเจนไม่กำกวมค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะพัชริพรอ่าลองยกตัวอย่างให้ครูคนละหนึ่ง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 ตัวอย่างจากการที่ว่าเขามีการใช้ภาษาในการโฆษณา อย่างเช่นข่าวใส่ไร้สิว แล้วก็ให้นักเรียนยกมาคนละหนึ่งตัวอย่าง
โอโม่ขาวสะอาดครับ
โอโม่ขาวสะอาดนะของจักรพันธ์โอโม่ขาวสะอาด
โฆษณาน้ำมันนะคะประกอบอาหารก็คือทอดผัดมันสกัดเต็มเปี่ยมไปด้วยวิตามินซีสูงค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันนะคะ อ่าก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะครูก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะนะคะ นั่นก็คือการบ้านนั่นเองนะคะ โดยการบ้านนะคะจะมีรายละเอียดดังนี้นะคะหนึ่งให้นักเรียนนะคะ เลือกสินค้าหนึ่งชิ้นนะคะ ตามความสนใจของ นักเรียนเองเลยนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่นักเรียนสนใจนะคะ ให้เลือกมาหนึ่งชิ้น แล้วก็สองนะคะ นักเรียนให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปการพูดโฆษณานะคะ เป็นเวลา หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ส่งทางกลุ่มไลน์ของมสองทับสามนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ ส่งได้จนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ อย่างเช่นครูเลือกปากกามาแล้วก็มีการพูดโฆษณาขายปากกานี้นะคะ มีบอกสรรพคุณต่างๆ ดังที่ได้เรียนไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ